ค่ะ ไปถ่ายที่รถเลยค่ะ เพราะว่าฉัตรเนี่ยเป็นฉัตรที่เรางานบวชทั้งนั้นเลย คุณจะเอาออกไปได้ยังไง
ไม่เป็นไร
หลังโครงหลังคาเหล็กเนี่ยค่ะ คุณ
เราไม่คุยกับคุณแล้วพอแล้วก็ไม่ต้องถ่ายคลิป
ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องคุยกันค่ะ เราต้องคุยถึงศาลถึงทนายถึง กฎหมายทุกอย่างค่ะ เราต้องคุยค่ะ
ผมไม่อนุญาตให้ใช้รูปผมกับรูปทีมงานผม
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับ่คุณเราถ่ายของเราค่ะ
ไม ค่ะ หนูถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เกิดเหตุการณ์มีปัญหาขึ้นมานี่รบกวนผมขอฟ้องร้องกลับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะถ้าพวกหนูผิด
ได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะเราถ่ายของเรา
หนูยินดี
ผมทำตามเจ้าอาวาสสั่ง
อ๋อพี่พูดจันแจ๋วเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ใครสั่งพี่บอกได้เลยค่ะ คุณโสภาคุณอะไรสั่ง
เราคุย
บอกเลยค่ะ แต่ทรัพย์สินใด ๆ ที่เป็นของที่ตรงนี้
เคลียร์เอาไปรถตรงไหนที่
พวกฉัตรเนี่ยค่ะ เห็นชัดเลยนะคะ เป็นของโรงเจแน่นอน
พี่ปู
หลังคานี่ก็คือของโรงเจค่ะ
ฟัง มันตรงไหนฟัง
ไม่เป็นไร เอา เราไม่ให้นี่เอาไปนะคะ พวกเหล็กนะคะ
เดี๋ยวโกยออกพี่เดี๋ยวแมคโครเข้าให้โกยออกเลยนะฮะโกยปรับให้พื้นที่แมคโครเข้าจากต้นไม้ละถังเนี่ยฮะ ยุบลงเลย ไม่ได้ใช้ยุบลงเลยนะถังนะ ให้แมคโครเขาทำพื้นที่ได้เพราะว่าวัดเขายังทำกำแพง
ใช่เพราะว่าเราทำกำแพงไม่ได้
นี่วัดยังทำกำแพงไม่ได้ แจ้งไปหลายเดือนแล้วครับคุณไม่ทำอะไรเลย
ถ้าเกิดว่าใครจะแจ้งความให้ไปแจ้งความได้เลยเพราะว่าตำรวจเป็นบอกแล้วว่าทรัพย์สินตรงไหนถ้าคิดว่าเป็นของใครให้ไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความเราได้เลย
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วครับถ้าคุณอยากจะนั่นนะครับ
ค่ะทรัพย์สินที่คุณเอาไปของคุณหมดหรือเปล่าคะ พวกเหล็กพวกอะไรเนี่ยค่ะ คุณต้องดูให้ละเอียดนะคะ ฉัตรเนี่ยพวกคุณเอาไปไม่ได้เลยนะคะฉัตรงานบวชพวกหนูเลยนะคะ คุณมาทำลายข้าวของแล้วคุณจะเอาของไปอีกได้ยังไงคะ
ของเราคือของเรา ไม่ได้นะครับ
ห้องน้ำเนี่ยเราก็สร้างคุณอยากทำลายเราไม่เคยว่า แต่ในส่วนของเราในห้องเก็บของของเราเนี่ยฉัตรเนี่ยของเรา 100%
เอามาก่อนเฮียแล้วอีกอย่างหนึ่งของเราอ่ะเราที่ไหนก็ไม่รู้ให้เขาไปยืนยันตัวตนในศาล
อันนี้แถบที่ให้เอาไปแล้วมั้งเนี่ยไอ้ตัวนั้นเหล็กอ่ะ
ฉัตรเหล็กเนี่ยของพวกหนูเลยนะคะพวกหนูจัดงานบวชมาเป็นพันคนแล้วบวชเนี่ย
เอาแค่ที่อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วกองไว้ตรงนั้นแล้วก็โกยเข้ามานี่แล้วถ้าเขาบอกว่าเป็นของเขาเดี๋ยวให้เขาไปตั้งเรื่องที่ศาล เรารอตั้งรับอยู่
ถ้าอย่างนั้นผมก็จบแค่นี้ก่อนนะ
โอเค
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้แมคโครมาโกยสิ่งที่คิดว่าเป็นของเขาไปไว้ให้เขาแล้วเราจะมาฟ้องเขาว่าเขาไม่ยอมมารื้อถอนออกไปสิ่งของอ่ะ
โอเคครับได้พี่
คุณโสภาค่ะศาลก็สั่งอยู่ว่าเขาไม่ให้รื้อถอนทำไมคุณไม่เข้าใจคะ โอ้ย
เรียกว่ากลายเป็นคลิปไวรัลที่หลายคนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สำหรับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับที่ได้มีการโพสต์คลิปขณะที่เจ้าอาวาสไวยาวัจกรและกรรมการของวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์มีการว่าจ้างรถแบ็คโฮมารื้อสิ่งปลูกสร้างในโรงเจซึ่งผู้ปฏิบัติธรรมในโรงเจพยายามป้องกันไม่ให้รถแบ็คโฮทำการรื้อถอนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโดนเศษปูนและเศษกระเบื้องตกใส่โดยเจ้าของโพสต์ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเพชรบูรณ์เป็นเมืองน่าอยู่จริงหรือซึ่งเรื่องนี้ครับทางช่อง 3 เองได้มีการเดินทางไปยังที่วัดที่เกิดเหตุซึ่งพบว่าในวัดมีสถานปฏิบัติธรรมศาลเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็มีรูปปั้นเทวรูปแบบจีนอยู่เป็นจำนวนมากในที่เกิดเหตุยังพบสิ่งปลูกสร้างทั้งอาคารและบ้านพักของเจ้าหน้าที่สถานปฏิบัติธรรมถูกรื้อถอนพังเสียหายจากการสอบถามคณะกรรมการของวัดทราบว่าวัดแห่งนี้มีข้อพิพาทระหว่างวัดกับเจ้าหน้าที่สถานปฏิบัติธรรมมานานแล้วซึ่งมีการต่อสู้กันในข้อกฎหมายมาเป็นเวลานานนับ10 ปีซึ่งล่าสุดศาลมีคำสั่งพิพากษาให้ผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมย้ายออกจากบริเวณของวัดจนนำมาซึ่งการนำเครื่องจักรหนักเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหญิงวัย 54 ปีซึ่งเป็นคณะกรรมการวัดเล่านะครับว่าจะมีการทำรั้วแต่เขาเนี่ยก็เข้ามาขัดขวางเราทุกอย่างเราเข้าไม่ได้เราก็เลยต้องทุบสิ่งปลูกสร้างซึ่งที่เป็นที่ของวัดเป็นสถานที่ของวัดส่วนผู้ปฏิบัติธรรมนั้นมาจากหลายท้องที่เราพูดบอกมาตลอดแต่เขาก็ไม่ฟังยังสร้างตลอดเจ้าอาวาสยังต้องย้ายไปอยู่กุฏิอื่นเพราะโรงเจสร้างความเดือดร้อนเวลาเขาจัดงานทางวัดก็ไม่ได้รับรู้เหมือนครั้งที่ผ่านมาเขาได้มีการนำช้างเข้ามาภายในวัดโดยไม่ได้ขออนุญาตด้านหญิงวัย 54 ปีครับเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเล่านะครับว่าตนเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเขาบอกว่าจะมารื้อรั้ว ตนก็ไม่ได้ว่าอะไรซึ่งตนเป็นคนดูแลสถานที่แห่งนี้อยู่ที่นี่มานานกว่า10 ปีแล้วและตนเองกำลังติดต่อซื้อที่ดินที่อยู่ติดกับวัดสถานที่ตรงนี้มีข้อพิพาทกันมานานแล้วจึงมีการติดต่อขอเช่าที่วัดเดือนละ 2,000 บาทตนได้เข้าไปขออนุญาตเจ้าอาวาสรูปเดิมที่มรณภาพไปแล้วตอนนั้นตนไม่อยู่ไปต่างประเทศได้มีคำสั่งศาลให้ย้ายออกจากที่ของวัดแต่สถานที่แห่งนี้ตนสร้างมาด้วยความรัก สถานที่ตรงนี้เดิมทีเป็นป่าช้าเก่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้บอกว่าจะทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างวันที่เขามารื้อถอนพวกตนกำลังทำความสะอาดและกินข้าวกันอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงรถแบ็คโฮกำลังรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างตนจึงเข้าไปถามเพื่อจะขอไปคุยแต่เหตุการณ์ก็เป็นไปตามในคลิปที่ปรากฏขณะที่ล่าสุดนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บในคลิปยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านโดยมีอาการเจ็บบริเวณหลังและขายังเดินไม่สะดวกหากอาการดีขึ้นจะเดินทางไปแจ้งความเพื่อให้ทางวัดรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ล่าสุดครับเจ้าอาวาสวัดก็มีการเปิดเผยว่าการรื้อถอนดังกล่าวเป็นไปตามคำสั่งศาลซึ่งระบุชัดเจนว่าสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดบนที่ดินที่มีการพิพาทกันตกเป็นของวัดแล้วทางวัดจึงมีสิทธิ์รื้อถอนเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับก่อสร้างโบสถ์และกำแพงวัดพร้อมยืนยันว่าการดำเนินการทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายแม้จะมีบางฝ่ายออกมาอ้างว่ามีเอกสารห้ามรื้อถอนก็ตามจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่มีทั้งผู้ที่สนับสนุนและคัดค้านการรื้อถอนบางรายระบุนะครับว่าโรงเจเคยสร้างความเดือดร้อนเช่นการจัดกิจกรรมที่ไม่เป็นไปตามที่ประกาศเอาไว้รวมถึงกรณีที่ช้างซึ่งนำมาร่วมงานบุญสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ของชาวบ้านขณะที่ฝ่ายโรงเจยืนยันว่าดำเนินกิจกรรมมาเป็นเวลานานกว่า 20 ปีและมีเอกสารทางกฎหมายห้ามรื้อถอนซึ่งเอกสารดังกล่าวอยู่ในความดูแลของทนายความและยังไม่สามารถเปิดเผยได้พร้อมยืนยันว่าจะไม่ย้ายออกจากพื้นที่และเตรียมต่อสู้คดีอย่างเต็มที่